สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน <laughs> อ่า อันนี้แม่ตู้ลอง ลองเบิ่งนะคะแม่ตู้ลองเบิ่งว่ามันจั่งใดเพราะว่า ปกติวันอาทิตย์แม่ตู้สิบ่ไลฟ์ดอก แล้วก็ เอ่อ ไลฟ์ของแม่ตู้เนี่ย ขณะไลฟ์แม่ตู้สิบ่เปิดสร้างรายได้หรอกค่ะ คืออยากมาลองเบิ่งว่ามื้อวานนี้มันเกิดหยังขึ้นแม่ตู้คือไลฟ์บ่ได้เท่านั้นเองนะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็นั่งอยู่บาคอนค่ะ อากาศมันก็สิมืดๆเนาะ <laughs> หน้ามืดมากเลย หน้ามืดมากเลยแล้วคราวนี้แม่ตู้ก็แปลกใจว่า น้องจุ้ย น้องจุ้ยสวัสดีค่ะป้าบิ๋มสวัสดีจ้าเอ่อแม่ตู้แม่ป้ามาทักทายกับหนูเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่รู้แม่ตู้แม่ตู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้น้องจุ้ยว่าทำไมแม่ตู้ถึงไลฟ์ไม่ได้ มันมันขึ้นอะไรให้แม่ตู้ก็ไม่รู้ แต่แต่ไลฟ์นี้ไลฟ์สดเนี่ยแม่ตู้จะบ่บ่เปิดสร้างรายได้นะคะ คือจะจะให้ทุกคนมาโสเล่กันเว้าม้อยกันว่า เอ๊ะทำไมเป็นหยังเมื่อวานนี่แม่ตู้ไลฟ์บ่ได้อะมานั่งอยู่หน้าบาคอนน่ะอาจจะไม่นานนะคะ อันนี้คือเพื่อนแม่ตู้ค่ะ อันนี้เพื่อนแม่ตู้ เพราะว่าแม่ตู้ชอบตุ๊กตุนตุ๊กตา ถึงมันจะไม่เข้ากับหน้า แต่เชื่อเถอะว่าป้าเรามัก <laughs> บ่เข้ากับหน้าแต่ป้าเรามัก อุ้ยตายแล้วสิติดลิขสิทธิ์บ่น้อแมวตัวนี้หืออันนี้ซื้อมาแบบลิขสิทธิ์นะคะ เนี่ย สั่งมาสั่งมาสั่งมาจาก เอ่อ สั่งมาจากอเมริกาพะนะ แต่ว่า เอ่อเขาทำอยู่ที่บ้านเราอ่ะทำอยู่แถวๆเพื่อนบ้านน่ะทำอยู่แถวๆเซินเจิ้นน่ะนะแม่ตู้แม่ตู้เอามา ถึงมันจะไม่เข้ากับหน้าบอกเลยว่าแม่ตู้กับเรามัก <laughs> แม่ตู้เราชอบตุ๊กตุนตุ๊กตา สวัสดีเด้อค่ะสุผู้ทุกคนเน้นย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าเอ่อหลังจากแม่ตู้เปิดพิโคเข้ามาเนี่ยไลฟ์ของแม่ตู้ขณะไลฟ์แม่ตู้จะไม่เปิดสร้างรายได้ค่ะเนาะให้ทุกคนได้มีพื้นที่โซเล่เดี๋ยวก็เปิดสร้างรายได้ทีหลังก็ได้เนี่ยแต่ไม่รู้ไอ้ตัวนี้จะติดติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตัวแมวเนี่ย <laughs> เขาเจ้าแห่งมีลิขสิทธิ์อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าติดแม่ตู้จะปิดสร้างรายได้บ่เป็นหยังนะอ่า ผู้ใดเข้ามาแน่นี่เออเดี๋ยวกับแม่ตู้กับสินำกลับไปที่เก่านะค่ะเนาะน้องจุ้ยน้องจุ้ยสวัสดีค่ะป้าบีมบ้านน้องจุ้ยก็มีหนังขายยาแล้วนะคะ ผู้ใดปวดหลังปวดแอวไปอุดหนุนน้องจุ้ยเด้อเพิ่นก็กินโชว์ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บอุ้ยตายแล้ววีวีลมมาแล้ว ตอนนี้แม่ตู้ก็เริ่มจะหนาวมากแล้ว <laughs> บ่อยากเฮ็ดอยู่ทางในอะเพราะว่าพอตู้เราเฮ็ดแนวกินอยู่ แต่พอตู้เราเอ่อถามเราอยู่ว่าเธอจะออกทีวีด้วยไหมพอตู้บอกได้ว่า เธอจะทำอะไรก็ทำไป ฉันไม่เกี่ยวนะคะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลถึงจะเป็นสามีเราถ้าเขาบอกว่าไม่โอเค เราจะทำไม่ได้นะคะ เนาะสิทธิส่วนบุคคลเยอะมากเลยนะที่ที่ต่างประเทศเนี่ย น้องจุ้ยอาสาระดีน้องแอลสวัสดีจ้าพรแม่นิชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาหมุนอีกแล้วบ่หมุนละตีนเหือหมุนอีกบ่บัดนี้ <laughs> เลิฟสามค่ะย่าจ๋าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ตู้ก็ตามไปหาทุกคนนะคะ เดี๋ยวแม่ตู้นำไปเบอร์สุขุทุกคนค่ะ น้องจุ้ยบอกว่าพี่สาระดีๆ สวัสดีค่ะ เลิฟสามค่ะน้องสาว คุณย่าสวัสดีค่ะ คุณย่าเดี๋ยวหนูตามเข้าไปนะคะ <laughs> ตามเข้าไปเมื่อวานนี้ไปเฮ็ดบุญเอาบุญนำคุณย่าอยู่ ขอบคุณซีโป่งนะคะเนาะแต่ว่า love แรก love แรกของสาระดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น้องสาระดีๆสวัสดีค่ะจากคุณย่าจ๋านะคะ เอาอันนี้มาจอดไว้อยู่น้ำ <laughs> ติดนี่กระซิบแท้เลยบักแมวตัวนี้ คุณนันไทยเฟตู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนันไทยคุณนันไทยเนี่ยเขาก็ร้องเพลงสนุกนะแม่ตู้กับเขาไปม่วนอาหารนำกับกับเพิ่นเมื่อวานเนี่ยแม่ตู้เขาไปม่วนอาหารอยู่บ้านคุณนันไทย <laughs> บักย่างม่วนเลย เพิ่นมีห้องเพลงประกวดแต่ไปอยู่ได้ชั่วโมงเดียวนึงเพราะว่า อันเริ่มเฮ็ดงานน่ะนะเราก็ไปไปบ้านอื่นนำแต่ว่าเวลาคุณนันไทยเพิ่นขึ้นเนี่ยทุกคนไปไปบ้านเพิ่นเด้อม่วนๆแหมคุณนันไทยเราก็สิเป็นพิธีกรพิธีกรฝีปากเอกคุยนัวหัวม่วนขนาดมื้อวานนี่เพิ่นรอเอ่อ เพิ่นรอตั้งเอ่อเวทีน่ะเพิ่นก็คุยคุยคุยไปโอ้โหคนนี้เป็นพิธีกรได้สนุกมากเลยคุณนันไทย ยู เค เนี่ยพิธีกรม่วนมาก <laughs> ป้าอุไรสวัสดีค่ะคุณวิมลชายาสวัสดีค่ะนี่สาวสวยอารมณ์ดีของเรามาอีกแล้วหนึ่งคน นะบ้านคุณวิมลชายาก็ยังขาดกระเบื้องอยู่แต่ว่านางอารมณ์ดีมากเลย เดี๋ยวนางก็จะมาเต้นรำให้ดู <laughs> สาระดีๆหมุนอีกแล้วช่างเล็กซ่อมได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ตู้บิ๋มอ่าตอนนี้มันเริ่มหมุนแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ตู้กับคุณสิขอลงแล้วเพราะว่าเอ่อทดสอบว่าเป็นหยังเป็นหยังมันคือขึ้นบ่ได้เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมแม่ตู้ขึ้นได้ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆหลังจากนั้นก็หมุนติ้วติ้วติ้วก็เลยมาลองอีกว่าทำไมมันอันนี้ไม่ได้นะคะก็เลยบอกอีกครั้งว่าไลฟ์สดต่อไปนี้แม่ตู้จะไม่เปิดสร้างรายได้ขณะไลฟ์นะคะแต่ไปเปิดทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนนะคะคุณเมธีอินดี้สวัสดีค่ะมาบวกกำลังใจให้นะคะทุกบ้านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ตู้สิขอตัวก่อนนะคะทุกคนลงจากนี้แม่ตู้ก็จะตามไปหาเบอร์สุขุทุกคนค่ะย่าจ๋าเบลเยียมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะทักทายกันเนาะผู้ใดว่าท่านได้จับไม้จับมือ อ่าในนี้ก็มีบ้านน้องจุ้ยบ้านน้องจุ้ยนี่มีหนังขายยาเนาะ คุณนันไทย พิธีกรฝีปากเอกไปฟังนางพูดได้สนุกมาก <laughs> คุณเมธีก็ก็จะมีกับข้าวอยู่ในฝาชีครอบน่ากินสุดๆคุณเมธีเอ้ยไม่ใช่โทษทีโทษทีคุณเมธีมุมกล้องสับสนกับเอ่อ ซี ดับเบิลยู เอ็ม บ้านคุณเมธีเนี่ยเธอก็สิเป็นตากล้องแบบฝีมือเฉียบมากทุกคนแทบทุกคนจะพูดว่าเอ่อการถ่ายรูปหรือมุมกล้องของของบ้านคุณเมธีอินดี้เนี่ยยกโป้งเลยนะคะ แม่ตู่ยังถามโอ้ไปไปเห็นเธอเลย มุมกล้องสิต่างกันจากมุมกล้องของบ้านอื่นนะคะเอ่อเหมือนมุมกล้องบ้านคุณเก๋บ้านคุณเก๋สะใภ้อิตาลีเอ่อ เอ่อคุณเก๋คุณเก๋สาวใต้ไกลถิ่นเพิ่นก็สิมีมุมกล้องอีกมุมนึงมุมชัดเจนมุมกว้างแต่แต่มุมกล้องของบ้านเอ่อ เอ่อเมธีอินดี้เนี่ยก็จะมีมุมที่พิเศษเราก็ยังสงสัยว่าเขาทำได้ยังไงเขาถ่ายยังไงถึงได้ออกมาออกมาสวยมากๆเลยคือมุมกล้องเธอจะบ่ค่อยเหมือนคนอื่นอ่ะนะหลายๆคนเอ่อกูรูกูรูที่เพิ่นถ่ายรูปเนี่ยก็ว่าบ้านคุณเมธีเนี่ยถ่ายรูปได้สวย นะคะไปเบิ่งบ้านเพิ่นเด้อ เอฟ ซี ใจตู้เยอะมากค่ะขอบคุณค่ะคุณเมธีอินดี้ค่ะขอบคุณค่ะ มาให้กำลังใจทุกบ้านครับคุณเมธีบอกนะ คุณนันไทยบอกว่าเมธีสวัสดีค่ะป้าอูอ่านี่บ้านป้าอูไลมีอีกคลิปหนึ่งเป็นที่ประทับจืดของแม่ตู้มาก เธอไปที่หาดแล้วมีมีหอยแมงภู่แบบเต็มหาดเลยอ่ะโอ้โหขันแม่ตู้ไปนั่นนะ แม่ตู้ติดตำน้ำจิ้มเข้าไปน้ำเลย วันหาเสือมันจะเยอะขนาดนั้นที่ area ที่แม่ตู้อยู่เนี่ยนะ มันแพง เพราะว่าเขตที่แม่ตู้อยู่เนี่ยมันเป็นเขตเนื้อวัวนะเอากอยบาเยิร์นเนี่ยบาเยิร์น in Germany บาวาเรียเขาจะกินเนื้อกัน เห็นภาพว่าชัดบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวแม่ตู้กับน้ำเข้าไปเบิร์สุขุทุกคนนั่นแหละอย่าลืมไปเบิ่งบ้านป้าอูไลนะคะส่วนคุณนันไทยเน้นและย้ำพิธีกรฝีปากเอกคุยสนุก เต้นกำมวนพร้อมแม่ <laughs> หมู่บ้านแม่ตู้ไปม่วนอาหารอยู่บ้านเพิ่นคุณนันไทย ยู เค ประทับจืด คุณวิมลบอกว่าสวัสดีทุกๆบ้านนะคะยินดีต้อนรับด้วยนะบ้านคุณวิมลชายายังไม่ยังไม่ครบกับเบื้องเด้อไปจับไม้จับมือกันเอากระเบื้องไปแปะเอาไปแปะให้เพื่อนอ่ะฉาบน้ำเด้อเดี๋ยวกระเบื้องมันปลิวเนาะ คุณปิยนุชอ่าคุณพีเอ็มนุชสาวแกร่งอารมณ์ดีของเราสาวสู้ชีวิตนะคะบ้านคุณปิยนุชเนี่ยเพิ่นกับมีนางขายยาแล้วเนาะชื่อช่องของนางก็คือ พี เอ็ม นุชเอ้ยนุช พี เอ็ม นุชเขียนว่า พี เอ็ม นุชแต่สิเห็นไหนเลย เอ่อ story สตอ true real story ของเธอแม่ตู้ก็ดูอยู่ตอนนี้เรื่องเรื่องตามหาลูกสามสิบปีนะคะแม่ตู้ก็ตามติดติดอยู่เนาะไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นเด้อเพิ่นมีหนังขายยาขายแล้วบ้าน พี เอ็ม นุชนะฮะ น่ารักจุงแม่ตู้ ตาโบตาโบขอบคุณเอ่อมันเชื่อมอร่อยอร่อยนะ ชอบมากแม่ตู้ชอบกินมันชอบกินเผือกจริงๆนะ ชอบมากเลย <laughs> สวัสดีทุกบ้านนะคะบ้านพี่เอ็มนุชเพิ่นจะมีหนังขายยาแล้วเนาะขายปวดหลังปวดแอวบิ๊กโบกิ้วกิ้ว บิ๊กโบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ป้าอุไรบอกว่าสวัสดีทุกบ้านอ่าบ้านบิ๊กโบก็มีหนังขายยาแล้วนะคะไปสนับสนุนไปอุดหนุนกันได้ใครปวดหลังปวดแอวบิ๊กโบนี่นางจะมีพรสวรรค์ในการกินกินแล้วน่าอร่อยนะคะเอ่อคลิปสุดท้ายที่แม่ตู้ดูกินกินหอยนางรมใช่ไหมกินหอยนางรมแล้วก็ ใช่สิหอยนางรมนั่นแหละแม่ตู้เห็นอยู่แบบๆไปซื้อมาแล้ว ตาโบบอกว่าบีบีสวัสดีครับนะจับใหม่จับมือกันคุณเมธีบิ๊กโบทักครับกิ้วกิ้วกับกับตาโบบอกว่าพี่นันครับผม <laughs> คุณวารีสวัสดีค่ะคุณแม่ตู้สวัสดีค่ะคุณวารีสวัสดีค่ะยินดีเนาะเขามาหาแม่ตู้อ่ะเดี๋ยวแม่ตู้กับสีน้ำไปนะคะสุภูทุกคนโอเคแปดนาทีสิบนาทีแล้วมันจะยาวเกินไปไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเปิดสร้างรายได้ไหมหลังจากนี้นะแต่ตอนณขณะนี้แม่ตู้ไม่ได้เปิดก็ให้ทุกคนเข้ามาเลยไม่ต้องไปเอ่อต้อนโคให้ให้ให้สนุกสนุกกันเนาะเดี๋ยวแม่ตู้นำไปนะตอนนี้แม่ตู้เช็คระบบชื่อว่าเป็นอย่างหมู่บ้านคือเฮ็ดบ่ได้ก็เลยมาต้องมาเปิดวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์จึงเจอกันปกติวันวันอาทิตย์แม่ตู้ก็จะได้ไม่ได้มาโซเล่เนาะ ก็จะเป็นวันธรรมดาซะส่วนใหญ่ ทักทายกันเนาะกันเนาะเดี๋ยวแม่ตู้สิขอตัวลงก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเก้านาทีละสุขสันต์วันอาทิตย์ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันอาทิตย์นะคะความสุขกับครอบครัวเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ <laughs> คุณวารีบอกว่าทำไมไปไวแท้เออแม่ตู้รถด่วนค่ะคุณวารีค่ะ แม่ตู้รถด่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพิ่นมาเบิ่งคลิปที่หลังเนี่ยเดี๋ยวมันสิยาวจนเกินไปนะคะเพราะว่าแม่ตู้จะได้ทั้งไลฟ์ได้ทั้งคลิปมันจะได้บ่เยอะจนเกินไปเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงนะคะเดี๋ยวแม่ตู้ตามไปค่ะเดี๋ยวแม่ตู้ตามไปหาทุกคนเลยที่มาวันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะเจอวันจันทร์เนาะสวัสดีค่ะบายออกจากระบบก่อนนะ <laughs> เออเออเออ wait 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 สิ้นสุดการ stream moment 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 นายนายอัพเบรกกันโอ้ยพิษหลงสนหลงสนอาจต้องสิ้นสุดการ stream ก่อนไปออกเลยไม่ได้ <laughs> แม่โรสแม่โรสแม่โรสดิ้งบังโกกเดี๋ยวตามไปเนอะแม่รถเนอะมาบ่ทันเดี๋ยวลงก่อนนะเดี๋ยวเจอกันจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้า